ก็สวัสดีครับนี่ผมจะมารีวิวอ่า MarvelLegends เป็น ชางชี and the Ten Ring of เออ and the Legend of Ten Ring เป็น MarvelLegends นะครับนี่บนกล่องก็เป็นอย่างนี้อันนี้ยอมไปซื้อที่อ่าฟิวเจอร์เลยนะ ไปซื้อราคามือหนึ่งมาซื้อราคาป้ายมา นี่เป็นรูปชางชี ในเว็บก็จะมี <coughs> ชางชีเหวินวู น้องสาวชื่ออะไรวะ เออช่างแม่งแล้วก็เป็นเดดเลอร์ แคปตันอเมริกา โทนี่สตาร์ก เอ ไอ นะเฮียชื่อเฮีย โอเคเดี๋ยวมาแกะกันขอแกะเทปก่อน โอเค อ่านี่ นี่ครับ ข้างในก็จะมีวาฟ มีมือสามคู่รวมที่ตัวแล้วก็มีตะบอง แล้วก็มีหัวแป๊บนึงนะครับ ก็จะมีหัวชายชี อ่ะดูบัฟก่อน บัฟที่เขาให้ก็เป็นบัฟของตัวเฮียตัวนี้แหละแต่ ผมได้จับบัฟครั้งแรกแล้วผมก็รู้สึกดีนะ ต่อไปดูอะไรเดี๋ยวตะพองถอดยากอะถอดยากวะ เฮียตะพองอะอ่ะดูมือก็ได้ตะพองผมจะไม่แกะแล้วกันนะ มือก็มี มือแบะ เป็นมือแบบเหมือนปล่อยพลังแล้วก็เหมือนมือมินิฮาร์ดอะ มาดูที่ตัวหลักเลยนะ อึ๊บอึ๊บ อ่ะ นี่ ดูหน้า ดู อ่ะอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อย่างนี้ เออดีขึ้นมาหน่อย โหย อ่ะนี่ นี่ดูหน้าซีมูเร็วนะ ถามว่าตลกไหมไม่เว้ยเว้ยสวยเว้ย ตั้งน้ำมูก โอเค มาดูจุดขยับกันเถอะนะครับ ดูรายละเอียดกัน เห็นไหม เสื้อนี่มันเป็นเกล็ดๆเลย อืม แล้วกางเกงก็เป็นแบบ อืม เป็นอย่างนี้เลยอะ ที่ชอบที่สุดจะเป็นรองเท้า อืม แล้วก็พับ มันพับแขนเสื้อด้วยนะ มาดูจุดขยับกัน นี่ นี่เงย นี่ก้ม โอ้ย นี่หันซ้าย หันขวา ยกแขน ไปสเต็ป อืม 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 งอแขน งอข้อมือได้ขนาดนี้ ปิดอย่างนี้ แล้วก็นี่ เอวได้ขนาดนี้ แล้วก็หมุนช่วงล่างได้ แล้วก็ฉีกไปนี้ได้ แล้วก็หมุนตรงนี้ได้ แล้วก็หมุน ไบเซ็ปตรงนี้ นี่ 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 ตรงช่วงนี้ แล้วก็ช่วงข้อเท้าก็บิดได้ อย่างนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้กางได้ ตรงนี้หมุน หมุนได้ ไบเซ็ปก็ อืม อืม เหมือนกัน ก็ประมาณนี้สำหรับจุดขยับนะฮะ สำหรับจุดขยับก็ประมาณนี้ มา พูดถึงราคานี่ก็หนักอยู่พอตัว มาเดี๋ยว ผมเห็นเขาทำเริ่มทำเทรนลิงขายกันแล้วอะ แต่แบบ รออยู่ รอเขาเปิดพี ผมก็เลยเอานี้แก้ขัดก่อน เนี่ยแบบเนี้ย นี่ เดี๋ยวใส่ให้ดู โอ้แต่มือชางชีถอดยากจริง ขอถอดทั้งสองข้างพร้อมกันเลย ใส่อันใหญ่ก่อน อันไซส์ต่อไปก็ใหญ่ แล้วก็มาเล็กเลย กี่อันแล้วเนี่ย สี่อัน ห้าอัน อืม เนี่ย เหมือนตอนที่มันยังไม่ใช้พลัง ปิดไปกึ๊บ นี่ นี่เป็นแบบ ten rings นะฮะ นี่ โคตรสวย เดี๋ยวถอดกัน เดี๋ยวจะจัดท่าละ นี่ถอดยากไปหน่อยวะจริง เดี๋ยวลองมืออีกมือนึงให้ดูแล้วกันนะ สำหรับผมผมไม่รู้นะมือชางชีเยอะไม่เยอะอะแต่ถ้าเทียบกับ MarvelLegends ที่ผมมีนี่มันก็ถือว่าเยอะเลยนะ แม่งมีสามคู่เลยนะ แม่งไม่มีไบเซปแม่งจัดท่าขึ้นเต่าไม่ได้อะ เอ้ยมันไม่มี butterfly joint อะ นี่ แล้วก็ทำแบบ ten ring อยู่รอบตัว ต้องมาลำบากกูจัดอะไรอย่างนี้เนี่ยวะ เอาแบบห้าวงก่อนไหม ไอ้เหี้ยมาเอาทุกวงอะ อ่ะ นี่ เห็นไหมครับ นี่ ก็สวยนะ มาท่าต่อไป ท่าโคตรเบสิกอะ อืม นี่ท่าโคตรเบสิก ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> สำหรับตัวชางชีก็ไม่ได้มีอะไรมาก <coughs> ในราคานี้ถือว่าคุ้มไหมคุ้มนะ พ่อค้ายังบอกว่าราคางามอยู่เลย ผมก็งงว่างามอะไร <coughs> บางเจ้าขายเก้าร้อยเอง แต่ผมนี่ซื้อแบบพัน พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเกือบสองพันอ่ะ แม่งคือแพงมาก อืม จริงๆก็อยากได้วนวูด้วยนะ แต่มันไม่มี ถ้ามีก็เอามาแล้วเนี่ย เอามาคู่กันเลยอะ มือข้างมันไหนวะ นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ อืม ก็ใกล้ได้จบคลิปแล้ว เออ คะแนนตัวนี้ต้องให้ด้วย ต้องให้ ต้องให้ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บ ไอ้เหี้ยมือหายไปไหนวะ ในกล่องก็ไม่มี อ่าคะแนนเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็เอาไปสัก เท่าไหร่ดีอะ สิบคะแนนไป เอ้ย เก้าคะแนนไป อ่ะ ตัวนี้เก้าคะแนนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ